อาหารระหว่างวันก็จะเป็นพวก ต้นกล้วยสับนะครับผม แล้วก็ ถ้ามีใบกล้วยก็ให้ใบกล้วยครับ หรือไม่ก็หญ้าเนเปีย หญ้าหวานอิสราเอล สวัสดีครับผม พบกับช่องชากังลาวฟาร์มหมูป่านะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เลยสงกรานต์มานะ หนึ่งวัน ช่วงสงกรานต์ก็ พอจำหน่ายลูกหมู ได้นะครับผม แต่ส่วนใหญ่ที่ เขา มาถามซื้อก็ เป็น หมูไซส์ใหญ่นะครับผม หมูไซส์เล็กเราขาย เราไม่ เอ่อ เราขายไม่ได้เลย ในช่วงสงกรานต์นะครับผม แต่หมูไซส์เล็กนี่จะติดจองนะครับ ติดจองเอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แต่สำหรับหมูบริโภค ส่วนมากคนในพื้นที่เขต ที่บ้านนะครับผม เขตอำเภอปางศิลาทองก็จะมักจะถาม ถึงหมู น้ำหนักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ โลนะครับผม เป็นหมูไซส์ใหญ่ครับ เอ่อ ซึ่งทางฟาร์มไม่ได้เตรียมไว้นะครับผม ก็ไม่คิดว่าจะมีคนถามหาหมูใหญ่ ส่วนมากก็ที่เตรียมไว้คือ เตรียมหมูรุ่น สองเดือน สามเดือนไว้ครับ สำหรับแบบเหมาะ เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆที่เอาไปหั่นอะไรประมาณนี้ครับผม ถ้าไซส์ใหญ่เราก็ไม่ได้เตรียมไว้ครับ ส่วนมากไซส์ใหญ่จะเป็นงานพวกงานพิธี ก็ไม่คิดว่าเขาจะถามหาหมูใหญ่กัน ก็ไม่ได้เตรียม รุ่น รุ่น สิบห้าถึงยี่สิบ โลไว้ ส่วนมากที่คอก ที่เตรียมไว้คือรุ่น หกถึงสิบ โลนะครับผม ก็ ก็น่าเสียดายครับ น่าเสียดาย มีคนมาถามเยอะมาก รุ่นหมูรุ่นใหญ่ หมูรุ่น รุ่นหัน เป็นหมูหันรุ่นใหญ่อะครับผม สิบห้าถึงยี่สิบ โล ยี่สิบห้า โลประมาณนี้ครับ ก็ถามหาเยอะครับผม ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ก็ หมูเล็กส่วนใหญ่ ก็จะติดจองนะครับผม เมื่อวานก็โทรมาจองไว้คู่หนึ่ง เป็นป่าภูพาน ตอนนี้ไม่มีหมูเล็กเหลือแล้วนะครับผม ก็ติดจองหมดแล้ว ก็รอ นัดรับกันอีกทีหนึ่งครับ ช่วง เอ่อ สิ้นเดือนเมษายนนี้ ก็ตลาดของผมส่วนมากก็จะเป็นคนในพื้นที่นะครับ คนในพื้นที่แล้วก็ทางสื่อออนไลน์ทางกลุ่มเพจ Facebook แล้วก็ในช่องทางออนไลน์นะครับผม ก็พอขายได้นะครับผมในช่วงสงกรานต์ก็พอขายได้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะโทรมาจองไว้ล่วงหน้าครับผม ที่เราขายออกไปส่วนใหญ่ก็จะโทรมาจองล่วงหน้า แล้วก็นัดรับในช่วงสงกรานต์ เพื่อเอาไปทำ เอ่อ เอาไปกินเลี้ยงสังสรรค์นะครับผม แล้วก็เลี้ยงซื้อไปเลี้ยงเชิงอนุรักษ์นะครับ ก็ ก็มี ก็มี ก็มีติดต่อแล้วก็โทรมาจองกันไว้ หมูในคอกก็จะเป็นหมูป่าเลือดผสมนะครับผม หมูป่าเลือดผสมแล้วก็มีหมูดำภูพาน หมูเหมยซาน แต่ใช้พ่อ พ่อพันธุ์เป็นพ่อหมูป่านะครับผมจุดเด่นจุดด้อยของหมูป่าก็มีนะครับผม คือเวลาที่จะเอาไปบริโภคอะ เอ่อ ตัวมันน้อยครับ ตัวมันเล็ก แล้วก็กล้ามเนื้อมันไม่ค่อยเยอะ หมูป่าก็ตามสไตล์ครับ ตาม ตามทรงเขา เขาก็มีทรงของเขาอยู่ หมูป่าก็จะเป็นทรงแบนๆนะครับ ตัว ตัวไม่ใหญ่มาก ตัวแบนๆ กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อไม่ใหญ่มาก แต่ถ้าเราใช้พวกหมู หมูดำ หมูดูล็อก อย่างเงี้ยครับ เอามาผสม เขาก็จะมีกล้ามเนื้อ นั่นก็เป็นข้อดีครับสำหรับหมูที่จะเอาไว้บริโภคนะครับผม แต่ถ้าเชิงอนุรักษ์ก็ต้องเป็นแบบเนี้ยแหละครับ ป่าเลือดผสม ซึ่งเป็นผสมกับหมูป่า ส่วนมากเราก็จะไม่ค่อยได้ไปผสมข้ามสายพันธุ์ ถ้าเราจะเลี้ยงอนุรักษ์นะครับผม แต่ถ้าเลี้ยงบริโภคเราก็จะ เราก็จะแบ่งไว้นะครับ ว่าถ้าเลี้ยงบริโภคเราก็จะเอาไปผสมพวกดำภูพาน พวก ดูล็อกครับ เราก็จะได้กล้ามเนื้อได้น้ำหนักครับ เวลาขายบริโภค แต่ถ้าเชิงอนุรักษ์เราก็จะมีป่าเลือด ป่าเลือดผสมครับ ป่าเลือดสูง มันก็ไม่เชิงสูงสักเท่าไหร่หรอกครับ เอ่อ เรื่อง เรื่องสายพันธุ์เลือดนี่ผม ไม่แน่ชัดนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าพูด เพราะนี่ที่คอกก็ เหมาเหมารวมๆเลยครับผม ก็เป็น ป่าเลือดผสม ขายง่ายครับ แล้วก็ขายได้ทุกกลุ่ม ถ้าจะเชิงอนุรักษ์เราก็มีครับ เพราะเราก็มีพ่อแม่พันธุ์ ที่เป็นป่า เป็นพ่อแม่ป่าอยู่ เราก็จะแยกไว้ แล้วก็ถ้า แบบเลี้ยงเพื่อบริโภคเราก็จะมีป่าผสม ดำภูพาน แล้วก็ หมูป่าผสม เหมยซานครับ เราก็อาศัยขายได้ทุกกลุ่มนะครับผม ที่ฟาร์มก็อาศัยว่าขายได้ทุกกลุ่ม ถ้าอยาก ได้ในเชิงอนุรักษ์เราก็มีให้นะครับ เราก็มีให้ ถ้าเป็นเชิงอนุรักษ์ก็จะเป็น พ่อป่าแม่ป่า ก็สามารถเอาไปเลี้ยงในเชิงอนุรักษ์ได้นะครับ ถ้าจะเชิงบริโภคหรือเลี้ยงขุนก็เราก็มีเป็นดำภูพานนะครับ เป็นแม่พันธุ์ดำภูพาน แต่ใช้พ่อพันธุ์หมูป่าในการผสมพันธุ์ ซึ่ง ที่เราใช้พ่อพันธุ์หมูป่าในการผสมพันธุ์เราก็จะ ได้ความแข็งแรงทนทานแล้วก็กินง่ายนะครับ สำหรับลูกหมูเล็ก ซึ่ง สายพันธุ์ดำภูพาน หรือสายพันธุ์เหมยซานเขาโตไวอยู่แล้วครับ เขาโตไวแล้วก็ มีกล้ามเนื้อมี เพราะ มีกล้ามเนื้อแล้วก็มีเนื้อที่ดีนะครับผมสายพันธุ์ดำภูพานแล้วก็สายพันธุ์เหมยซานผสมดูล็อก ในฟาร์มเรา แล้วก็เอาพ่อหมูป่ามาผสมก็จะได้ความทนทานต่อโรคนะครับผมกินง่าย ไม่มีเอ่อลูกหมูที่คอกไม่มีปัญหาเรื่องระบบลำไส้นะครับผมเพราะ อาศัยว่าใช้ มีสายเลือดหมูป่าเขาจะกินง่ายครับผมเขากินได้ทุกอย่างแล้วก็ ไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยจุกจิก ก็มีให้กินก็กินครับผมแล้วก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยเลือกอาหาร เทอะไรลงไปให้เขากินหมดอะครับหมูป่า ในช่วงระหว่างวันเราก็จะให้พวก กล้วยสับนะครับผม ถ้าไม่มีใบกล้วยหรือว่าไม่มีหญ้าเนเปีย เราก็จะให้กล้วยสับ ต้นกล้วยสับ บางทีก็โยนให้เป็นท่อนเนี่ยแหละครับ หั่นเป็นท่อนสักขนาด สิบยี่สิบเซน เป็นท่อนๆ โยนไปให้เขาก็เดี๋ยวเขาก็จัดการของเขาเองครับ แต่ ถ้าเป็นหมูเล็กก็ ก็ควรนะครับ ก็ควร ควรสับ ควรหั่นให้เขาหน่อย ก็เพื่อในการ กินในการย่อยเขาจะได้ง่ายขึ้นนะครับผม หมูที่เหลืออยู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หมูรุ่นสองเดือนนะครับ น้ำหนัก ประมาณ หกถึง สิบโล ก็ ก็คงจะขุนเอาไว้ครับ ขุนเอาไว้ เราไม่ได้ตอนนะครับผม ถ้าใครอยากเอามาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ เราก็มีให้นะครับ ผมก็จะเลี้ยง จะเลี้ยงไว้ เราจะไม่ตอนนะครับผม เผื่อมีใครอยากได้เอาเป็น เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ ที่เห็นอยู่คือ พ่อ ลูก ลูกของเจ้าทองครับ เป็น พ่อพันธุ์ประจำคอกผมก็ สูงใหญ่ครับ สูงใหญ่แล้วก็ กินง่าย เชื่อง ลูกเขาก็ ก็สูงครับ ก็สูงนี่สองเดือนก็ สูงอยู่นะครับ ผมโป่ง นี่ก็จะเก็บไว้ครับ ก็เก็บไว้แบ่งเป็น พ่อพันธุ์ ถ้าท่านใดอยากได้หมู ที่จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ใน ใต้คลิป ของช่องชากังลาวฟาร์มหมูป่าของเรา แล้วก็ ในเพจ Facebook นะครับผม เพจ Facebook ชากังลาวฟาร์มหมูป่า ก็ ชากังลาวฟาร์มหมูป่าก็ตั้งอยู่ที่บ้านมอเจริญนะครับ ตำบลหินดาด อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชรครับผม ส่วนมากก็จะส่ง ส่งฟรีนะครับ แต่ส่งในพื้นที่ใกล้เคียง ในเขตอำเภอครับผม ถ้าเขตในตัวจังหวัดหรือห่างไกล ห่างกันมากเกินไปก็นัดรับกลางทางได้นะครับผมก็เอาไปส่งให้ได้แต่ต้องนัดนัดรับกลางทางนะครับ เรา ไม่มีขนส่งที่จะขนส่งไปให้ต่างจังหวัดนะครับผม ถ้าอยู่เขตใกล้เคียงหรือว่าทางผ่านอย่างเงี้ยนัดรับได้ครับ ถนนสายเอเชียถนน ผ่านจังหวัดหรือผ่านที่ท่านจะไป งานที่อื่นอย่างเงี้ยครับผม ถ้าอยากได้ก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามได้ครับ เราเลี้ยงหมูป่าก็จริงนะครับผม แต่เราเลี้ยงเป็นหมูป่าเลือดผสมนะครับผม เราก็จะราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง เป็นราคาจับต้องได้ครับผม เอาไป เลี้ยงเป็นหมู เพื่อบริโภคหรือว่าเลี้ยงในเชิงอนุรักษ์ก็ได้นะครับผม การเลี้ยงหมูป่ามันก็เลี้ยงง่ายนะครับผม เรา เตรียมคอกที่ทนทานหน่อยนึง แล้วก็ เรื่องอาหาร เรื่องอาหารสำคัญนะครับ สำคัญ เรื่องอาหารนี่สำคัญ ถ้าเรา เอ่อ ถ้าเรา หา อาหารที่ลดต้นทุนได้ เราควรจะหานะครับผม ถ้าคิดจะเลี้ยงนะครับ ถ้าคิดจะเลี้ยง เราควรมีแหล่งอาหารที่ช่วยให้เราลดต้นทุนนะครับ เพราะหมูป่านี่ให้กินอาหาร ลดต้นทุนอาหารต้นทุนต่ำครับ พวกต้นกล้วย พวกลำ พวกเศษอาหาร เขาก็โตนะครับผม เอ่อ เขาก็โตแต่อาจจะแบบ อาจจะไม่ได้โตไวเหมือนการเลี้ยงอาหารสำเร็จรูปนะครับผม แต่มันช่วยให้เราลดต้นทุนครับ อาจจะเสียเวลาในการเลี้ยงนิดหน่อยนะครับผม บางทีเลี้ยง หมูขุนหรือว่าเลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูป บางทีหมูเราอยู่ สองเดือนนะมันควรจะได้สักสิบหรือ เอ่อ สิบห้าโล สิบถึงสิบห้าโลเงี้ยครับ เราเลี้ยงอาหารต้นทุนต่ำเราก็อาจจะใช้เวลาสักสามเดือนนะครับ มันอาจจะเสียเวลาครับผม แต่มันลดต้นทุนลดเงินในกระเป๋าเราได้นะครับผม ค่าใช้จ่ายเราก็จะต่ำลง อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับ แนวคิดสำหรับ ที่ผมเลี้ยง เอ่อ ผมจกเงินในกระเป๋าในการเลี้ยงหมูน้อยมากนะครับผม อาจจะเสีย ค่าข้าวสารบ้างนะครับ ข้าวสารที่เป็นข้าวแข็งราคาถูกครับ เพื่อเอามาหุงให้เขาบ้างนะครับ เอามาต้มรวมกับ พวก ต้นกล้วยสับหรือว่ากับบอนต้มอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะเสียตังค์บ้างเพราะ ช่วง เดือนเมษาถึงเดือนพฤษภามันเป็นโรงเรียนปิดเทอมครับผม เพราะส่วนใหญ่ที่ผม เอาเศษอาหารมาคือเอามาจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ ผมทำงานอยู่ครับ ช่วงปิดเทอมเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้มีข้าวมีเศษอาหาร ผมก็เลยต้องซื้อข้าวสารครับ เอามาหุง ก็ไม่เปลืองนะครับผมก็ ทั้งหมูใหญ่หมูเล็ก ก็ใช้ข้าว ข้าวที่หุงแล้วประมาณสองถ้วย ผสมกับต้นกล้วยสับผสมลำ ผสมกากน้ำตาล หมูที่คอกก็เลี้ยงหมูตัวเล็กสาม หมูไซส์เล็กสามตัว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หกตัว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์รวมหกตัวก็ให้ข้าวกับ ต้นกล้วยสับ เวลาละสองถังครับ สองถังสี สองถังสีก็ ส่วนใหญ่ก็หลักๆเลยคือต้นกล้วยสับครับผม ต้นกล้วยสับ พวกลำพวกเศษอาหารก็จะเป็นอาหารเสริมครับ เป็นอาหาร ถ้าเหลือก็ให้ครับ ถ้าไม่เหลือก็ส่วนมากก็จะเป็นนี่แหละครับ พวก ข้าวต้มบ้าง เอ่อ ข้าว ข้าวต้ม แล้วก็ ลำ กากน้ำตาล ต้นกล้วยสับอะครับ ส่วนมากก็แค่นี้เลยครับผมที่เลี้ยงมาตลอด ก็รายจ่ายก็จะมีแค่ค่าลำกับค่าข้าวสารครับ แต่ไม่เปลืองนะครับผม ก็ลำ เวลาละสองถ้วยครับ ข้าวก็สองถ้วยก็ประมาณนี้ครับ ถ้าคิดเป็นเงินก็ไม่ถึงหลักสิบบาทแล้วมั้งครับผม ก็ประมาณนี้ ต่อ ต่อมื้อนะครับผม ก็ให้ ผมก็ให้ อาหารสองเวลานะครับผม เช้า เช้าแล้วก็เย็น เช้านี่ก็ช่วงประมาณหกโมงครึ่งครับ หกโมงเช้า หกโมงครึ่ง ก็เย็นก็ช่วง ห้าโมงเย็นครับผม ถ้าเป็นเวลา ปกติจันทร์ถึงศุกร์ก็ ใช้เวลาช่วงก่อนไปทำงานกับช่วง เลิกงานครับผม เอ่อ ไม่ว่าจะเลี้ยงหมูขุนหรือหมูป่านะครับผม เอ่อ มันสามารถสร้างอาชีพเสริมให้เราได้นะครับผม สำหรับคนที่มีงานประจำทำแล้วเราก็สามารถเลี้ยงได้นะครับผม เลี้ยงในปริมาณที่ไม่มากเราดูแลได้นะครับ เรารู้เวลาเข้างาน รู้เวลาออกงานเรา เราก็ เราก็ใช้เวลาว่างครับ ใช้เวลาว่างในช่วงที่เรา เลิกงานหรือเข้างานก่อนเข้างานครับ เอามาดูแลเขา ไม่ถึง ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีหรอกครับ ใน ในแต่ละเวลาให้อาหารเสร็จก็ ก็เสร็จอะ เพราะ เอ่อ ของผมมันเป็นคอกปูน ส่วนมากก็จะทำความสะอาดในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ ในช่วงวันหยุด ก็จะทำความสะอาดคอกอาทิตย์ละครั้ง เราให้กินกากน้ำตาล เราให้กินพวกหยวกกล้วยครับ มัน มันไม่ได้มีแมงวันมากวนในคอกเลยนะครับผม แล้วก็ ไม่มีกลิ่น อาจจะมีก็มีเล็กน้อยครับผม แต่หลักๆเลยก็ ก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน ทั้งแมงวันทั้ง กลิ่นก็ไม่ได้ไปรบกวนชาวบ้านครับ แล้วก็พื้นที่นะครับผม สำหรับพื้นที่ในการเลี้ยงก็ควรออก เลี้ยงให้มันห่างจาก ชุมชนสักหน่อยหนึ่งนะครับผม บางทีหมูเรา ช่วง ขอกินอาหารช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับเขาจะร้องส่งเสียงดัง ก็จะไปรบกวนเพื่อนบ้านได้นะครับผมขอเตือน ในจุดนี้นะครับ เลี้ยงเลี้ยงได้ครับผมแต่ก็ถ้ารบกวนคนอื่นก็ ก็ต้องปรับหาวิธีแก้เอานะครับผม แต่ถ้ามีแบบ ในไร่ในนาเงี้ยพื้นที่ในไร่ในนาห่างจากเขตชุมชนสักหน่อยหนึ่งก็จะดีนะครับผม เลี้ยงหมูป่ามันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งครับผมเอ่อเราไม่ต้องไปหายารักษาโรค เขาทนโรคครับเขาทนโรคแล้วก็ไม่ไม่มี ไม่มีโรคท้องร่วงหรือว่า โรคลำไส้อักเสบเลยนะครับผม ไอ้ต้นกล้วยใบกล้วยนี่ก็ดีนะครับผมผมถือว่าเป็น อาหารที่ ดีเลยเพราะ ต้นกล้วยใบกล้วยก็มี คุณสมบัตินะครับมีประโยชน์ในเรื่อง เอ่อลดอาการท้องเสียครับลัก ลดอาการท้องร่วงแล้วก็ มีโปรตีนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ให้กินแค่นี้ครับพวกต้นกล้วยใบกล้วย ลำเศษอาหาร ก็เลี้ยงได้ครับก็โตแล้วก็ ไม่มี โรค ก็เลี้ยง เลี้ยงแบบต้นทุนต่ำครับต้นทุนต่ำแล้วก็ สามารถสร้างอาชีพเสริมได้นะครับสำหรับผู้ที่มีงานประจำทำ แนะนำครับแนะนำเรื่องการเลี้ยงหมูป่า เป็นอาชีพเสริมนะครับ ถ้ากลัวดูแลไม่ไหวก็เลี้ยงแค่สองแม่พันธุ์กับหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับก็ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ สองแม่พันธุ์ก็ ถ้าเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมจริงๆก็ พอดีนะครับผมก็ผสมคนละรุ่นเอา สองเดือนสามเดือนผสมหนึ่งแม่อะไรประมาณนี้ครับผม การที่มีพ่อพันธุ์ในคอกเป็นเรื่องที่ดีนะครับการที่มีพ่อพันธุ์ในคอกเป็นเรื่องที่ดีเพราะถ้าเรามีแค่แม่พันธุ์ เราไม่มีพ่อพันธุ์เวลาหมูเรา เป็นสัตว์หรือว่า อยากผสมพันธุ์ครับ ถ้าเราไม่มีพ่อพันธุ์เลยเราก็ต้องไปหาพ่อพันธุ์ที่อื่นในการที่ต้องไปจ้างเขาหรือว่าไปซื้อ น้ำเชื้อ ที่เป็นหลอดมา ก็จะเสียค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้าเรามีพ่อพันธุ์เราก็ เวลาหมูเราเป็นสัตว์เราสามารถผสมพันธุ์ได้ทันทีครับผม ก็ลดค่าใช้จ่ายครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้กินเยอะครับเขาไม่ได้กินเยอะเท่าหมูแม่พันธุ์ เพราะหมูแม่พันธุ์เขาต้อง กินเพื่อไปบำรุงร่างกายเพื่อไปบำรุงครรภ์บำรุงท้องของเขา หมูพ่อพันธุ์นี่ก็ กินกินไม่เยอะเท่าหมูแม่พันธุ์ครับเอ่อสมมุติว่าถ้าหมูแม่พันธุ์กินสามถ้วยหมูพ่อพันธุ์ก็กินแค่ ถ้วยครึ่งหรือสองถ้วยประมาณนี้ครับ ก็จะมีหมูพ่อพันธุ์ก็จะถือก็ก็ดีนะครับผมก็ก็ดีเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลย ก็ฝาก ถูกกดถูกใจกดติดตามช่องชากังลาวฟาร์มหมูป่าทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ใน ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ